สวัสดีครับวันนี้นะครับเซฟนะครับนะครับ บ่ได้นัดหมายกันมาหรอกครับแต่ว่าก็ไปหาเก็บผักอีเลิศนี่ครับอยู่ทงหน้าครับมานะครับผักอีเลิศอยู่ทงหน้านะครับกับบักพริกนะครับอยู่ริมหัวครับนี่ครับผม มื่อนี้เขาจะทั้งแกงอ่อมเห็ดครับผมพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาเลยมาเด้อ มาเด้อมาเด้อพ่อแม่พี่น้องพ่อแม่พี่น้องมาสู้คู่กินนะครับมาครับหน้าแนวมาหุ่มมาจุ่มมากันนะกันนะครับ มากินกันนะครับ พ่อแม่พี่น้องนะครับนี่นะครับแกงผักอีเลิศนะครับใส่เห็ดหอมนะครับนี่ครับผม
ภาษาลาวไหมภาษาลาว
ไอ้ผมไม่เอาอาจารย์
โอ้ย
อาจารย์ขายคนเดียวเลย
ภาษาลาว
ฮะ มื้อนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ครับพี่น้องทั้งหลาย มันแซ่บนะมื้อนี้นะมื้อนี้อย่างงู้นอย่างนี้
เจ้าตัวนี้ก็บอกเป็นเนาะ
ว้าวแม่นอยู่
ใส่
ว้าวทำไมจะบ่แม่นดอก
กระดอกกระเดีย
กระดอกกระเดียนะครับผมโอ้ยบ่คือบ่คือนะครับ
ก็ได้แกเอาขวดน้อยมาแม่ขวดน้อยก็ ใส่ขวดน้อยมาขวดน้อยอยู่ไหน
จะไปลอยกินพญานาคเด้อ โอ้ยไปลอยกินพญานาคดูเลย
โอ้ย พญานาคมันแสบนาเราไอ้นี่นะเดี๋ยวนี้สามสิบบาทเล็ก
ก็อยากจะถามเจ้าว่าเจ้าเชื่อเรื่องพญานาคบ่ ฮะมานี่ก่อนมานี่ก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่ง
ก็อยากจะถามเจ้าเจ้าเชื่อเรื่องพญานาคบ่
ว่าจะสักหน่อยตอนเย็นอยู่ตอน
เดี๋ยวไปถามเจ้าก่อนเจ้าเจ้าเจ้าเชื่อเรื่องพญานาคบ่
ไอ้ยังก็ มา
บ่เชื่อ
มันขวดน้อยนะมันตอนนี้สามสิบบาท
พญานาคพ่นไฟไหมพ่นพ่นไฟพญานาค
พญานาคนะ ขวดมันแซบแซบเด้อ
เจ้าเชื่อบ่เรื่องพญานาคเนี่ยมันมีจริงเด้
อ่า อ่า
พญานาคนี่
ของจริงนะ
บ่เชื่อบ่โอ
เออเชื่อ้
ยครับคำสนดนะครับผม
คำชะโนด
ผมไปมาแล้วนะครับคำสนดนะครับผม
ก็ต้องคำไปคำชะโนดตรงนี้ไปนู่น
หลวงปู่หลวงปู่เท้าอะไรวะ
เมียงนองหันกัน
จำซื้อบ่ได้นะครับผมไปมาแล้วนะครับ
พญานาค
พญานาคนะครับพ่นไฟนะครับ
คนคนมาเที่ยวมาเยอะนะไปเยอะนะ
อืมอืม
ออกแรงด้วยโอ้วันนี้วันที่หนึ่ง
วันนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องเข้านะครับสืบถ้ำนะครับ เมนูนะครับ ผม
ปลาลาปลาแดก
ปลาล่าปลาแดกเข้ากับไส้ครับ
คำชะโนดคนเยอะนะไปเที่ยวคอแหลก
เจ้าเสือบอเรื่องพญานาคนะเจ้าเสือบอ บ่เสือบ่ โอ้ย
บอ
มันมีจริงดิ
คนไปเยอะเลย
เจ้าบ่เสือเรื่องพญานาคบ่
พญานาคขึ้นราคาแล้ว
อันนี้ใช่ไหมพี่
เฮ้ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้นะครับเฮาสิฮัดเมนูนะครับผม ไอ้สุบูสุคนได้กินกันนะครับแซ่บแซ่บหลายๆนะครับผม
ชอบเอาข้าวยำไม่ได้หุงร้อน
อืม มื้อนี้เราจักเมนูครับเอ้ย
มันมีสองอย่าง
สองเมนูครับมื้อนี้ครับ
อืม
สองสอง
คือว่าเรา
ว่าว่าเป็นได้ยินคนข้างบ้านเขาเว้ากันซื่อๆดอก
เอ้ย
ตอนตอนตามเนื้อตามตอนตอนเนื้อ
อายุอาจารย์ลี
อื มวนเด้อภาษาอีสานมันมวนมวนบ่เอ้ย
จนมากมายพูดก็ไม่ได้นะ
ก็ให้ดูไงใครสวัสดีใครดี
พูดภาษาลาวนะพูดถึงไงนะ
โอ้ยตอนมามาดูดิ
มื้อนี้นะครับเข้าสู่ทางแกงคั่วหอยขมครับผม นี่ครับหอยจูบครับไปเก็บมาแต่ทงหน้าครับนี่ครับผม เอาตำพริกพ่อแหลกๆนะครับห้ามเจียวมันครับนี่ครับผม
สวยกันนะ แล้วเราสวยแล้วมัน
มื้อนี้